เสียงนก ได้ยินเสียงนกฮ้องแปลกๆเลยแค่นี้ เห็นบ่ คันมากินนี่มันเป็นป่าดงดิบแบบ ผมตากะ ครั้งแรกที่ยิน มันเป็นป่าดงดิบไปหน่อย แต่ผมตาปาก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 เลยคันมากินนี่ มันไม่ติดคุกตอนไม่ใหญ่ๆเบิดได้บ่ ทักทายสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้พบได้พ้อกับบอมตาเป็นมื้อที่สองพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็ได้พ้อกบไห้แล้วพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ฮอดเวลา เจ็ดโมงเช้าแล้วพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ สิไปกับนายพราน ไป ดักยิงนกกินบังไห้หลายพี่น้องบังไห้ก็สุกแล้ว เมื่อวานนี้เฮาก็ได้ได้พอบังไห้เด้ ได้ก็ไปติดตามชมกันละพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองอีกประมาณหนึ่งมื้อเฮาก็สิกลับแล้วพี่น้อง นายพรานก็ไปก่อนเลยพี่น้อง นายพรานเพิ่นไปก่อน มื้อนี้ก็ สิมาหยังในพี่น้องเพราะว่า เมื่อวานนี้บอมตากะสิได้พอมังไห้นกเข้ากินหลายเด้แต่นายพรานก็ ยังบ่ทันได้ยิงเมื่อวานนี้เพราะว่า มันค่ำแล้วมันมืดแล้วก็เลยเฮาก็สิมา ไปฮอบที่สองพี่น้องเป็นมื้อที่สองเฮาไปดักยิงแต่ตอนเช้าๆนี่เด้ พู้นเฮาก็สิรอไปพู้น เบิ่งพี่น้องเขตนี้ก็ มันเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เด้ เวลาเฮาเที่ยวเขตนี้ก็ม่วนหลายพี่น้องธรรมชาติเห็นบ่มีแต่ กกไม้มีแต่ใหญ่ๆหมดพี่น้องเพราะว่าจุดนี้กับบอมตาก็ได้ ได้พอก็หอกพี่น้องกินบังไห้จุดนี้วันนี้แต่บอมตาก็บ่ได้ยิงซ้ำพี่น้องพี่น้องเส้นทางนี้เฮาขึ้นบ่ได้พี่น้อง ส่วนนายพรานเพิ่นไปไปก่อนทั้งนั้นเด้ เพราะว่าเมื่อวานนี้กับบอมตาได้พอ สัตว์สัตว์ใหญ่พี่น้องจุดนี้เด้ ได้พอของหมอพี่น้อง กับเลงจุดนี้ เลงกินบังไห้ก็เลยบอมตาก็บ่ได้ยิงละบอมตาก็สิเอาแต่ ก็หอกกับนกพี่น้อง ทีนี้เฮาก็สิเดินต่อพี่น้อง โอ้ ธรรมศาสตร์ครั้งแรกเลยพี่น้อง เข้าป่าเข้าดงพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ หลังจากที่เที่ยวชนบทกะมื้อนี้กะ เป็นมื้อที่สอง เข้าป่าเที่ยวธรรมศาสตร์พี่น้อง ก็ม่วนหลายอยู่ได้พี่น้อง มันมีความสุขหลายพี่น้องเฮา การไปป่าเที่ยวธรรมศาสตร์ ครั้งแรกที่ได้สัมผัสธรรมศาสตร์เขตนี้ ก็ มีความอุดมสมบูรณ์พี่น้องสัตว์ป่ายังหลายเด้เขตนี้เด้ มันจะเป็น เขตแสดงสามตัวเมืองพี่น้อง เมืองตุมหลานกับเมืองพีนเขตนี้เมืองนองติดแสดงกัน แต่ตอนนี้บอมตากะสิ ไปนำหมองไห้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วง พายุก็สิเข้าแล้วพี่น้องเลยพายุ ก็เลยเฮาก็ สิเล็งแต่มื้อนี้มื้ออื่นเฮาสิกลับละพี่น้อง โอ้ มันจะเป็นสัตว์หมดพี่น้อง เห็นบอกพี่น้อง แบบป่าเขตนี้คันเฮาเดินทางป่าเขตนี้เฮาเว้าทุกทิศทุกแดนเฮาก็ ต้องลงป่าเด้ ต้องเฮานับถือเฮามาเขตนี้พี่น้องเห็นบ่มันเป็นเขตที่บ่มีไผมาเลยพี่น้องเป็นเขตที่ป่าอุดมสมบูรณ์เขตนี้มีสัตว์ป่าหลายมีลิงหลายมีขะแดงหลายแล้วก็มีกระหอกหม้อหลายเขตนี้เด้เห็นบ่มันมีแต่ป่ามีแต่กกไม้ใหญ่ๆเห็นบ่ต้องเฮานับถือมาเขตนี้ต้องบ่ได้เว้าหลายบ่ได้บ่ได้เว้าเล่นกับหมู่ป่านี่เขตป่านี่พี่น้องเฮาต้องนับถือเด้คันเฮาบ่นับถือแสดงว่าเฮาไปนี่เฮาก็ออก ออกบ่ได้พี่น้องต้องอยู่จุดนี้เด้แต่มื้อนี้บอมตากาสีอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้สัมผัสเที่ยวธรรมชาติเขตนี้ก็อุดมสมบูรณ์พี่น้องครั้งแรกเลยในชีวิตพี่น้องเอ้ยเห็นบ่แหนมเบิ่งทางใดก็มีแต่กกต้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ปอพี่น้อง กกไม้ กกไม้ร้อยพันปีพี่น้องเห็นบ่ ครั้งแรกเลยที่ได้เห็นเห็นบ่ เฮาอยู่จุดนี้เฮาก็เย็นสบายเด้ม่วนหลายพี่น้อง มีแต่กกไม้ใหญ่ๆเลยเขตนี้เห็นบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยม่วนหลาย โอ้พี่น้อง ลมแห้งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้กกมังไห้เบิ่งพี่น้อง โอ้ ลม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  หมากไห้กำลังสิสุกพี่น้อง เจอหมากไห้แล้วลมเข้ามาอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ สองแต้มแล้ว ตอนนี้ก็ บอลตาก็สิยิง นกกินบางไห้พี่น้องนกเป่า แต่ลมมันแห้งพี่น้องเอ้ย บอลตายิง ยิงก็ห้องหม้อ บ่ได้ตายพี่น้อง เห็นบ่ ได้พอแต่เลือดพี่น้องเอ้ย ก็ห้องหม้อบ่ได้ตายซ้ำเห็นบ่ บางไห้กำลังสิสุกเลยพี่น้อง อ๋อพี่น้องกำลังสิสุก โอ้ย หาแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย ลมแห้งพี่น้องเอ้ย ลมแห้งยิงบ่ได้ซ้ำพี่น้อง โอ้ปีนกเป่าก่อนพี่น้อง พอได้อยากมาเด้อพี่น้องเอ้ย เที่ยวธรรมศาสตร์เป็นนี่แหละพี่น้อง มีแต่กินอาหารธรรมศาสตร์เลยปิ้งนกปิ้งนกพี่น้อง โอ้ย สุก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  ว้าว นกเป่านกเป่าพี่น้องเอ้ย โอ้มันสิเป็นหน้าตาแบบนี้เลยพี่น้อง แซ่บ นกเป่าธรรมศาสตร์ มาพี่น้องมากินข้าวปลานำกันพี่น้อง อืมจวดๆกินปีนกพี่น้อง อืม เอาทุกคน หลังจากเราก็กินข้าวกินน้ำแล้วเราสิกลับเด้อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เราก็ได้ได้บ่หลายพี่น้องประมาณ เจ็ดแปด ตัวละพอได้กินข้าวป่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็สัมผัสธรรมชาติแน่เดินพาเที่ยวชมธรรมชาติแน่พี่น้องโดนแล้วบ่ได้เข้าป่ามื้อนี้ก็ครั้งแรกที่เข้าป่าก็พอได้กินข้าวป่ามื้อนี้พี่น้องเราสามคนเด้หลังจากที่เรา ยิงนกแล้วเราก็สิกลับละพี่น้อง นายพรานได้หลายบ่ ฮะ มาจักโตมื้อนี้ สิบโต โอ้เฮาได้บ่หลายสี่ห้าโตนี่แหละเฮา ตอนนี้เฮาสิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดเวลาแล้วเพราะว่าเฮาก็ได้บ่หลายมื้อนี้พี่น้อง พอได้ปิ้งอยู่พอได้กินข้าวปลาสามคนพี่น้องเอ้ย ประมาณ เจ็ดแปด โตละเพราะว่าตอนนี้ก็มันสิค่ำมันสิมืดแล้วก็เลยเฮาก็สิกลับบ้านเด้ เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้เดินทางหับเที่ยวธรรมศาสตร์โอ้ม่วนหลายพี่น้อง ธรรมศาสตร์เขตนี้ก็อุดมสมบูรณ์อยู่เด้ ป่าพี่น้อง ป่าเขตนี้ก็ มันมีสัตว์ป่าอย่างหลายได้สัตว์ป่าเขตนี้เลยพี่น้อง มันมีขะแดงมันมีลิงเขตนี้ มีมีหลายประเภทพี่น้องก็ห้องมองห้องแดงอย่างหลายได้มันเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เห็นบ่ แนมเบิ่งทางใดกา มีแต่ป่าดงดิบหมดพี่น้อง มีแต่กกไม้ท่อนใหญ่ๆเด้แต่มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็บ่าวตากะ สิไปดักยิง นกกินบางไห้พี่น้องเพราะได้กินข้าวป่าเฮามื้อนี้สามคน ไปสามคนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวตากะหับเที่ยวหับชมธรรมชาติเขตนี้ก็อุดมสมบูรณ์อยู่เด้พี่น้อง โอ้พี่น้องม่วนหลายพี่น้องธรรมชาติที่นี่ มีแต่เสียงนกฮ้องอากาศก็เย็นสบายพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงเป็นช่วงที่เดือนสี่เด้แต่เฮามาเขตนี้อากาศก็จะเป็นหนาวเลยพี่น้องมันเปลี่ยนเลยกับบรรยากาศทางหมู่บ้านเฮาเด้ หลังจากที่บ่าวตาเดินทางหับเที่ยวชนบทมื้อนี้ก็ หับเที่ยวเขตธรรมศาสตร์ ป่าแห่งนี้พี่น้องม่วนหลายอุดมสมบูรณ์พี่น้องสัตว์ป่ายังหลายอยู่ เป็นตาอยู่พี่น้องจังได๋ก็ เฮาก็สิกลับเฮือนกลับศาลพี่น้อง เห็นบ่ แนมเบิ่งทางใดก็โม่ม่วนพี่น้องม่วนหลายพี่น้อง มีแต่ก้อนหินใหญ่ๆแล้วว่า มีแต่กก ไม้ใหญ่ๆเลยพี่น้องอุดมสมบูรณ์เขตนี้ เป็นเขตที่มีสัตว์ป่าหลายพี่น้อง ธรรมศาสตร์เขตนี้ สุดยอดหลายเลยพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงนกฮ้องแปลกๆเลยแค่นี้ เห็นบ่ คันมากินนี่มันเป็นป่าดงดิบแบบ ผมตากะ ครั้งแรกที่เห็น มีเสียงนก มีสัตว์ป่าอย่างหลายเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ เสียงนกใหญ่ห้องแค่นี้ มันเป็นป่าดงดิบพี่น้องเอ้ย แต่มองตาปากบ่กล้าบ่กล้าปากเลยคันมาแค่นี้ มันไม่ติกตอนไม่ใหญ่ๆเบิดได้บ่ อยู่กุก เจ้าซองเบิงอยู่อยู่อยู่กุกหันอยู่ปลายปลายหันแถแถวนั้นแหละสองตัว แนมเห็นนกพี่น้อง นกเจ้าจะเป็นนกใหญ่เด้ นั่นแหละกะ อันไหน มันจะเป็นสันพี่น้องเลย เอาพี่น้อง จังได้กะบอมตากะขอปิดคลิปไปเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะบอมตากะดีใจหลายพี่น้องได้เดินทางเขตนี้ได้มันเป็นเขตเสด็จมันเป็นเขตสามชายแดนตัวเมืองพี่น้องมันเป็นสามชายแดนตัวเมืองเด้ตัวเมือง ชายแดนเมืองนองติดกับเมืองตำลานชายแดนเมืองนองติดกับเมืองพินชายแดนนี้เด้มันเป็นป่าที่ดงดิบเวลาเฮาไปเขตนี้เฮาเว้าเสียงดังก็บ่ได้พี่น้องต้องเฮานับถือป่าเขตนี้ได้มันเป็นมีความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเห็นบ่มันมีแต่กกไม้ใหญ่ๆพี่น้องสัตว์ป่ายังหลายเขตนี้พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาเดินทางครับเที่ยวธรรมชาติที่นี่กับทีมงานเฮาหลายๆคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ดีใจหลายพี่น้องม่วนอุดมสมบูรณ์เขตนี้พี่น้องเวลาเฮาไป เขตนี้ก็มันจะเป็นอากาศเย็นนิดหนึ่งเด้มันแตกต่างกันเลยกับอากาศในหมู่บ้านเด้ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนสี่แต่เขตนี้มันจะเป็นเย็นตลอดเลยพี่น้องมันมีสัตว์ป่าหลายมื้อนี้เฮาก็เข้าป่าก็ พอได้กินข้าวป่าพี่น้องไปดักยิงนกกินมังไห่พี่น้องเอ้ยก็คือได้ได้แต่นกเป่าประมาณเจ็ดแปดตัวละก็เลยบ่มตาก็ปิ้งแต่เว้นพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาสิกลับเพิ่นกลับสานนี่พี่น้อง คลิปนี้ก็แข็งแรงเลยที่ได้เห็นแบบเข้าป่าดงดิบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เจอมีหลายประเภทพี่น้องได้เจอถ้ำลิงแน่เป็นวัดลิงแบบเก่าแก่ แบบเขาเจ้าเอิ้นว่าวัดลิงสมัยแต่โบราณพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มตาก็สัมผัสหลายๆเลยที่ได้เห็นเขตนี้พี่น้องเอ้ยดีใจหลายพี่น้องได้เที่ยวธรรมชาติเปลี่ยนบรรยากาศเที่ยวหลังจากที่เที่ยวชนบทแล้วก็ได้เที่ยวธรรมชาติก็ม่วนหลายพี่น้องอุดมสมบูรณ์เด้เอ้าจังได้กับคลิปนี้ก็บอมตาขอจบไว้ที่นี้ก่อนพี่น้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบพบกันใหม่พี่น้องขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อพี่น้องบ้านสวนเด้อบ๊ายบาย